ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเพชรและเพื่อนของผมชื่อว่า
พริกครับผม
ก่อนนี้ก็จะมาเล่นเกม ToyWars กันนะฮะ
วายวอ
ในโหมดซอมบี้โหมดคราวที่แล้วเล่น deathmatch ไปคราวนี้เล่นซอมบี้โหมดบ้าง นี่ตัวเดิมเห็นเกงในด้วยเปิดมา แงะ
ไปกันเลยดีกว่า
ไป
ไป โอ้โหด่านนี้แก
ได้อะไรวะไม่เคยเล่นด้วย
ด่านนี้มึงไม่มีใครตีไอ้พวกบ้านั่นได้ไม่ขึ้นไปอยู่ข้างบนกัน ซอมบี้อยู่แต่ข้างล่างขึ้นไปข้างบนไม่ได้เลย
ตอนนี้คนอยู่ยากเลยนะ
โดมาดูกันดีกว่า
โอ้โหดูหน้า
โดเห็นไหมมันขึ้นไปอยู่ข้างบนกันนะซอมบี้อยู่แต่ข้างล่างเลยยิงลงมาได้ไง
แล้วซอมบี้อยู่ไหนวะยังไม่เห็นเลย
นู่นตัวหนึ่งกูเห็นอยู่
อ้าวซอมบี้ตีคนตายหาหนึ่งคนละ ว่าโดน
อ๋อยิงไม่โดนโดนแล้ว
ปักตาย
แล้วอีกตัวไปอยู่ไหนอ่ะไอคนอีกตัวไปอยู่ไหน ไอคนอีกตัวไปอยู่ไหน
มันเนียนนะกูว่าอ๋อเห็นแล้วกูรู้แล้ว
นี่ ไงเนียนถือเลื่อยอยู่ เลเวล4มันมาแล้วจบ
ไม่น่าเนียนนะ เน็กเปอร์เทล
มาเริ่มมาเลยดีกว่า
ก็จะขอให้ได้สิยาฮู คนที่ก่อนเป็นซอมบี้
มาแล้ว 4
ใคร พลิกอยู่ไหน
3 2 1
พลิกอยู่ไหน
ตกใจโอ้โหสวัสดีครับพี่ไม่เอาครับไม่เอาครับผมไม่ชอบเลยไปทางนู้นไปงู้นไปงู้นไม่เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮียอะไรวะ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 พลิกพลิกยิง
แก วิ่งมาแกวิ่งมาโอ้โห ไม่เอาแกอย่าเข้ามา ไม่เอาไม่เอาเพื่อนไม่ชอบไม่เอาเพื่อนไม่ชอบ
เฮ้ยใหญ่นะ
เพื่อนไม่ชอบเลย โอ้ยอมกูยอมก็ได้โอ้กระสุนหมด กูยอมก็ได้กระสุนก็หมดเลย
ลุมคนเดียวเนี่ยลุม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 เดลุมเดไอ้เหี้ยดิไอ้เดี๋ยวไปไหนเดี๋ยวไปไหน
มันโดด
โดนจังเลยโดนทีนึงแล้ว
มันมีสเต็ปไง มันมีสเต็ป
โดนนั่นแห่ละเอ้ย
นี ว่ากันไป
เฮ้ยซอมบี้เว้ยเราคือแก๊งซอมบี้ แก
ทางโน้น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 โดดไล่กันอยู่ สวัสดี
กดน่ารักดีไหม
กูเกลียดเสียงซอมบี้
โอ้โห
สวัสดี ตัวใหญ่นำเลย ตัวใหญ่นำตัวใหญ่นำเลยตัวใหญ่นำครับ
ขึ้นไปไงอะ
อะไรโดดสอง step โดดได้สอง
ขึ้น
step เพื่อน
ข้างบนนู้นอะ
ขึ้นไม่ได้ว่ะกูไม่เคยขึ้นเหมือนกัน จะหมดแล้วกับคนอีก3 คน
โอ้ยรู้สึกว่ามันจะมีแชทเข้าเมื่อกี้นี้ คนดังก็งี้แหละ เฮ้ยพี่กูเจอ เป๊ก
โอ้ยไม่เอาไม่เอาเฮือตายสัตว์ เฮือตาย ไปไม่ได้อะแย่ไปไม่ได้ขึ้นไปหาไม่ได้หรอก
ไม่หลอดไม่หลอด
ขึ้นไปหาไม่ได้หรอกเหนื่อยเรียบร้อยเหลือตัวเดียว
โอ้ยเก่งในเก่งใน
เหลือตัวเดียว
คลิกดูเก่งใน
ยอมฮะ
ไม่ตายเด้โดนทีหนึ่งนั่นน่ะ อีกทีหนึ่งมันตายนี่แหละตายจริง
ยอมเลยรอยอม
มึงขึ้นไปยังไงวะได้ขึ้นมั่ง กระสุนหมดเกลี้ยงเลยอ่ะ
มาแล้ว
กูเจอแล้วกูไปแล้ว เฮ้ยเก็บมาทางนั้น
โอ้โหตรงนั้นเพียบเลยเกิดอะไรกันขึ้นครับ
เฮ้ยช่วยด้วยเฮ้ยช่วยด้วย ไอ้พี่ช่วยด้วยหลังกู
อะไรอ่ะ
ไอ้พี่ช่วยด้วยนั่นไอ้บันไลเอ้ย
ก็ไม่ทันแล้วล่ะเพื่อน สวัสดีเพื่อนแกไปทำอะไรตรงนั้นอ่ะ
หนีกูเลยนะมึงอะ
นี่ยิงโอ้โหถอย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 แม่งมาแม่งมา
ตัวใหญ่นำสิเว้ย
ถอยก่อนถอยก่อนแม่งมาแม่งมา
กูเคยผีก้องกอยแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ไม่รู้มึง
อะไร ฮะข้าวสาลีข้าวสาลีเจอกับเราเหรอ
ข้าวสาลี ข้าวสาลี
ไอ้กลายเป็นข้าวต้ม
ไอ้แก ทำอะไรตรงนั้นนะเพื่อน
มึงจะเอากูเหรอไอ้พิก
แก
เฮ้ยลูกพี่ใหญ่มาช่วยดิ
โอ้ ไม่น่าเลย
มึงโดนแน่พิก
ไหนวะ ที่ไหนวะ ที่หายแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวกูส่งเก่งในแป๊บเดี๋ยวมา ดูมัน นั่งไม่ให้เกียรติกูเลย โอ้ย
โอ้อะไรวะ ที่สปอยกระสุนที่สปอย
ข้างหน้ามึงมีแน่ๆเลยมึงไม่ต้องกลัว
ที่สปอยกระสุน อุ้ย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 ไอ้แก ใช่ไหมน่ะ
ฮะ อะไร
ตายยังเพื่อน
บ้าเปล่า
โอ้ยไม่เอาเฮือไอ้แก
บอกแล้วบ้าเปล่า
อันทำไมเนี่ย
บ้าเปล่าดิบ้าเปล่าดิ
โอ้กูแค่ลงมาเก็บกระสุนเองมึงเล่นกูอย่างนี้ได้เหรอเพื่อน
พลิกขึ้นด้วย
ไม่รู้ไปช่วย
พลิกบนพลิกบน นี่นี่กูนี่ พลิกแล้ว โอ้เหลือหนึ่งตัวในตรงนี้เนี่ย
ก็นะ รอดเวท
เหลือตัวเดียวเองเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ยเราอยู่ด้วยกันดีกว่า
มึงอยู่ไหนกูไม่รู้ว่ากูจะหาที่จะปล่อยกระสุน
กูอยู่บนเนี่ยที่มึงตายเมื่อกี้อ่ะ
ทางยาวๆอะ
โอ้โหพลิกกูชุดมันดิโอ้โหแม่สาวน้อยโอ้โหโอ้โห เฮ้ยตัวเชี่ยอะไรผ่านหน้าไป
ใจ ไปตรงนู้น ตรงนู้นนี่ตรงนู้นขอกระสุนก่อน
กูมาแล้ว
ไปแล้วขอกระสุนแล้วกูไปแล้ว อ้าวแกยืนอะไรตรงนั้นอ่ะ
กูบักอยู่ กูบักอยู่ เฮ้ยอยู่นี่ มาดิเฮ้ยแล้ว เฮ้ยกูนี่
ไปเว้ย
เฮ้ยกูรีนะเว้ยดูทำเลดิ เนี่ยน่าจะรอดนะพิก
ไปไม่ได้
ได้ดิโดดมาตรงนั้นอ่ะเออ
ไม่ถึงเว้ย
สองครั้งดิเฮีย โดดมาเร็ว เออแล้ววิ่งมา โดดสองครั้งอ่ะกะดีๆเออเห็นไหม
โอ๊ย
เอาไอ้เบ้
ไอ้เนี่ยอย่าไม่มีใครตามหลังกูใช่ไหม
ไม่มีกูมากับมึงเนี่ย กูอยู่กับมึงก็เนี่ย เฮ้ยขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นแล้ว พิก
อ้าวแกทำไมตรงนั้น
กูอยู่นี่
<laughs> โอ้ยไอ้คนอยู่ครบเลย
น่ารักดีฮะการออกกันเนี้ย เฮ้ยเร็ว กูขอไม่เป็นซอมบี้นะ ใครก็ได้ที่ไม่ใช่กู
โอ้ยตก
ใครอื้อวะใครค้างใครค้าง เพกมึงอยู่ไหนเพกตัวเนี้ย
ฮะ
มึงอยู่ไหนเนี่ย
น่าจะอยู่ข้างหลังมึง
โอ้ยตกเฮ้ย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  ใจเย็นใจเย็นเพกมันยิงกันอยู่เนี่ย เพกมันยิงกันอยู่เนี่ยมานี่เร็ว ตายครับ
กูไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย
ข้างหน้ากูมีตูดอยู่ข้างหน้ากูมีตูดอยู่ ยิงตูดไปยิงตูด โอ้ดู
โอ้ยอยู่ทางยาวเลยแก
ว่าไงวะ ห่วย เอาชิป
โอ้ ไม่เอาแก no no
มึงจะหนีไม่ได้
เอาเฮือ ไอ้แก มาทำกับกูอย่างนี้ทำไม
I kill you I kill you
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยใครยิงใครยิงไอ้สัตว์
Oh shit Oh shit Shit I kill you กูบอกแล้วกูเป็นแน่
อะ มันใครล่ะ
เพก I kill you
นั่นใครล่ะ
เกี้ยหน้าเหมือนเรื่องตาแก่ในเทลอะ
ใครแก
ไอ้ยายแก่ที่มันเป็นขนมด่าขนมหวานเลย
โอ๊ยโอ๊ย
โอ้ shit เนียนเนียนกูเนียนกูเนียน
ตัวบนนะแกตัวบนน่ะ ขึ้นไปดิ
เห็นแล้วกำลังจะวิ่งไปเนี่ย
ขึ้นไปดิ
ไปได้กูไปแล้วเนี่ยพี่เอ้ย
อ้าวอย่ายิงกู ไอ้เหี้ยโอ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 ้ย
โดดโดดลุมดูดิ สาวลุมหนึ่งไม่ตายเฮียเลยเว้ย ไอ้ลุมสกรรมลุมโทม ลุมโทน นี่ผู้หญิงเนี่ยกูได้เฮ้ยขาดเยอะเลยเว้ย โอ้ เฮ้ยพลิกอีตูดต้องยิงอีตูดให้ได้ มันอาศัยชุดว่ายน้ำล่อเรา เราคือชายฉกรรจ์ อ้า ตกอีกแล้ว โอ้ shit มันก็เป็นแค่ผู้หญิงแต่เราเป็นผู้ชาย เอ้ยโอ้โหเกือบแล้ว โอ้โหโดนอะไรอินนามกูโดนไปแล้ว
อ้าวแก เป็นไรทำไมยืนเฉยๆเพื่อนไปแล้ว
โน่น
เร็ว
กูขึ้นเป็นนะ
เร็วขึ้นไปเร็วขึ้นไปตามไปเร็ว มันเยอะเย้ยแกมันเยอะเย้ยอ่ะมันจะบินข้ามหัวมึงแล้ว
เดี๋ยวมันก็ลง บินข้ามหัวกูเหรอ อะไรวะ ทศกัณฐ์เหรอเชื่อคำหยาบ โหวตดีไหมพิก โอ้โหกูสาค่าได้เยอะอยู่ที่5แล้วเนี่ย ลำต่อไป
หุ่นยนต์ด้วยกลายเป็นซอมบี้ได้เว้ย
เอ็กขึ้นที่เดิมขึ้นที่นั่นมั้งเหอะ
ที่ไหน
ไอ้พวกมันอะ ตรงนี้เนี่ยกูเนี่ย
ตรงไหนกูมองไม่เห็น
เนี่ยกูยืนอยู่บนไอ้นี่เนี่ย
โอ้ยของกู
อีเลื่อยเนี่ย
โอ้โห
อีกแล้ว
ใครก็ได้ที่ไม่ใช่กู
โอ้ยทำไมต้องเป็นกูด้วยเนี่ย นี่เยี่ยว
แอะ
อะไร
แอะ
มึงจะเอากูเหรอพิกมึงจะเอากูเหรอ
แอะ
มึงจะเอากูเหรอเฮ้ยตัวบนดีกว่า
แอะไม่เอาไม่เอาแกไปให้ห่างๆกูบอกมาเลย ไอ้เหี้ย ไอ้สัส
เฮ้ยข้างบนข้างบน
มันขึ้นไปยังไงวะ
ขึ้นได้แล้วกูอะแต่กูขี้เกียจขึ้น
โน่นอยู่โน่นไอ้เหี้ยอ้าวอ้าวสวัสดีมึงมายังไง อ๋อรู้แล้วไปทางนู้นยังไงกูเจอแล้ว เจอแล้ว
แล้วแม่งเป็นแค่สองคนด้วยนะประเด็น
โอ้ยแกเป็นตัวตามหลังไปมีปีกอ่ะ นี่ไงสวัสดีพี่ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
จะใจกันไปแล้วจะใจก็ทศกัณฐ์
โอ๊ยสวัสดีโอ๊ยสวัสดีโอ๊ยสวัสดีโอ๊ย
ไม่จะใจก็ทศกัณฐ์ เหี้ยลุม
ตายไปหนึ่งตัว
แหมอะไรเงี้ยกันนำ มึง
ก็เหลือครึ่งเดียว
โอ้ยจะตายเอาได้เนี่ย
ซอมบี้ตัวนี้ดีอยู่อย่างหนึ่งว่าวิ่งไวได้แอะ
กดอะไรวะเพกเกียวอ่ะ
กด F
เออนี่ไงกูลืม
ไปไหนแล้ว
กูตายกูตายกูตาย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้เฮือตาย
Shit
แกไม่แกไม่ แกไม่แกโอ้โดดข้ามหัวเลย แกไม่แกเอา
โอ้ยตายเฮียเอ้ย
วิ่งหนีวิ่งหนีแก
ว่าใครรับช่วงต่อกูแล้ว
เออจบเหลือตัวเดียว
เรียบร้อย ก็ไม่รอดว่ะ
ไม่รอดหรอกที่แบบโดนลม
มันลุมอ่ะมันขี้โกงอ่ะ
ปืนมันกลกว่าแล้วเข้าใจไว้เราเป็นตัวตีระยะใกล้ต้องเข้าใจไว้แก
โอ้เละหลับข้าว
ที่ 9
เออ เออ
โอ้โห ไอหานี่โคตรโหดเลย
เออ
อยู่ซะสูงนะมึงอ่ะ
เออ เออ เออ
มาต่อดีกว่า
เออ เออ เออ
จะแล้วว่าแก
อุ๊กางเกงใน
อ๋อ
โอ้กางเกงใน โอ้เชิด สำหรับเกม ToyWars โหลดซอมบี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนแล้วกันขี้เกียจเล่นละ
พวกผมไม่ได้เมียต่อ
เอ้ดูกางเกงในไว้ก่อนก่อนลา ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเด้อ อะไรคลิปนี้ก็ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย